สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการ แยกเขากวางตั้งที่ได้จากการเพาะสปอร์นะครับ ใช้ผ้าสีดาเขากวางตั้งนะฮะ ปลูกใส่กระถางสี่นิ้วครับ ตัวนี้ต้นต้นนี้กำลังเหมาะที่จะปลูกใส่กระถางสี่นิ้วนะครับ อันนี้ถอนออกมาจากตะกร้าเมื่อกี้นะครับ จะได้ไม่ต้องย้ายกล้องไปย้ายกล้องมานะครับตัวนี้ ก็วัสดุที่ใช้ปลูกก็เป็นมะพร้าวสับนะครับ แช่มะพร้าวสับเล็กนะครับ แช่น้ำสัก สามสี่ วันเปลี่ยนน้ำทุกวันครับ จะแช่นานกว่านั้นก็ได้ครับ เพื่อล้างสารเทนนินที่ ยับยั้งการเจริญเติบโตของรากนะฮะ แช่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ ขั้นตอนการปลูกไม่ยากครับ ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ เราก็ใส่มะพร้าวสับ มะพร้าวสับเสร็จแล้วก็อัด กดให้ให้เข้าแน่นหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับออสโมโคสสูตรเสมอครับ ก็ไม่ต้องใส่มากครับ ก็ประมาณสิบกว่าเม็ดก็ได้ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็เอาตัวนี้ มะพร้าวไอตัวไอใช้ผ้าสีดาที่เราเพาะนะครับ ตัวนี้เป็นเขากวางตั้งนะครับ แล้วก็ เอามะพร้าวสับ ใส่เข้าไปเหมือนปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ แล้วเราก็กดให้แน่นครับ ไม่ให้ต้นเขาโยกไม่ให้ไม่ให้ต้นเขาโยก อย่าให้โคนต้นเขาหักนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนก็ก็แค่นี้ครับ ไม่ยุ่งยากนะฮะ เนี่ย เนี่ย หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วครับ ทางที่ดีคือคือสภาพแวดล้อมเรา ความ ความชื้นสัมผัสในอากาศมันน้อยครับ ก็จะควรควรที่จะอบต่อในถุงนะฮะ อบต่อในถุงมันจะทำให้ต้นเขาช่วยควบคุมความชื้นได้ แล้วก็ต้นเขาจะแข็งแรงดีครับ หลังจากที่เราปลูกเขากวางตั้งใส่กระถางสี่นิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอบต่อในถุงลักษณะแบบนี้ครับ ต่อตะกร้านะครับ ตะกร้าใบใหญ่หน่อยก็ได้จะได้ใส่ได้ได้หลายกระถางครับ แล้วก็เราก็ทำโครงลวดนะฮะใส่โครงลวดใส่ลวด ตะกร้านี้เอาเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เวลาเราหิ้วอย่างเงี้ยลวดมันจะไม่งอไม่อะไรนะครับ แล้วก็สวมถุงนะครับ นี่ครับ เราใส่ให้เต็มตะกร้านะครับ เสร็จแล้วก็ หลังจากใส่เต็มตะกร้าแล้วก็มัดปากถุงนะครับเราจะใช้วิธีไหนก็ได้ม้วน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 ปากถุงแล้วก็มัดเป็นปมก็ได้หรือจะใช้ ยางมัดก็ได้นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับทำง่ายๆครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่เดี๋ยวผมจะลงมาให้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ